ถึงวันที่จะต้องขอแต่งงานกันท่านผู้ชมมาขอแต่งงานกันเท่มากไปขอกันถึงอเมริกาใครเป็นคนวางแผนเอิญ
เอิญเองครับ
เอิญวางแผนเองเลยเหรอเหรอแล้วก็มีพรรคพวกช่วยด้วยเหรอ
ครับ ก็มีเพื่อนที่ไปด้วยกันครับ
เพื่อนที่ไปด้วยกันวันนั้นรู้สึกรู้ถามจริงรู้ไหมว่าไปอเมริกาโดนแน่
และ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
จริงเปล่า
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
เออเธอโง่สมบูรณ์แบบเธอโง่สมบูรณ์แบบเขาชวนไปเที่ยวถึงอเมริกาขนาดนั้นยังไม่รู้อีก
คือมันเป็นทริปประจำ
อ๋อ
ของทุกปีไปกับเพื่อนแก๊งนี้แก๊งเดิม
อ๋อ อ๋อเหรอ
เราเป็นเหมือน tradition ทุกปีอยู่
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วค่ะไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรอืม
อ๋ออ๋อ พอเข้ามาทำวันนั้นเป็นไงบ้าง
โกรธมากเลย
อุ้ยโกรธเหรอเอาทำไมอ่ะทำไมโกรธอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> คือแบบคือแต่งตัวก็ไม่ดี
อายอะดิ อ๋อแต่งตัวก็ไม่ดี
คือ โอ้ย
ทำอะไรไม่ปรึกษากันก่อน
อ๋อถ้าบ้าดิขอแต่งงานต้องปรึกษาเหรอ
คือมันกลายเป็นว่าทุกคนน่ะหลอกเรามาตลอด
เอาใช่สิ
คือพอไปถึงเพื่อนก็บอกว่าเออเดี๋ยววันนี้จะมีปาร์ตี้นะ
อืม
เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าธีมเอลซ่ากันเราก็งงอะไรธีมเอลซ่าแต่งหน้าทำไมอ่ะ
อืม อ่า
แล้วก็จับจะมานั่งแต่งหน้าเลยจริงๆเราก็แบบ
อืมอืม
แล้วทำไมคนอื่นเขาไม่แต่งก็ยังไม่รู้เรื่องอีก
อืม
อีกคนนึงก็หลอกว่าอ่ะไปแต่งหน้าเสร็จไปถ่ายรูปให้หน่อย
อืม
ไปถ่ายรูปบนเขานะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะไปเดินเล่นกันข้างล่าง
อ่า
เราก็แยกกับเพื่อนสองคนไปถ่ายรูปบนเขา โดยที่ไอ้ที่เขาไปเดินเล่นกันข้างล่างคือเขาไปเตรียม
อ่า
พอเสร็จแล้วเขาก็ส่งซิกกันเพื่อนก็แบบเออถ่ายรูปเบื่อละลงไปข้างล่างกัน
อ่า
ลงไปก็เห็นเขาถือป้ายอยู่ค่ะ
เออ
แล้วตอนแรกพอลงไปก็งงว่า
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เออ
แล้วทำไมไม่เห็นมีใครบอกฉันเลยทำไมไม่มีใครฉันช่วยอ่ะ
เออเออ
ก็ไม่รู้เรื่อง
จะไปช่วยได้ไงเขาจะมาขอเธอแต่งงาน
ใช่ค่ะ
แต่โกรธนะ
โกรธนะ
โกรธนะ
โกรธว่าหุยเสื้อผ้าแย่มาก
อ๋อเสื้อผ้าหน้าผมยังไม่ได้ยังใจเลย แล้วพอขอแต่งงานตอบตกลงนะท่านผู้ชมตอบว่าตกลงแต่ขอเวลาอีก
ยังไม่มีกำหนดนะวันนั้น
อย่างไม่มีกำหนด ผู้ชายทนไม่ได้นะท่านผู้ชมเอิญขอว่าไอ้มีกำหนดไม่ได้ต้องภายใน
สองปี
สองปี